ขออนุญาตที่จะ ชี้แจงนะครับว่าในส่วนของสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติมาประชุมกันพร้อมเพรียงนะครับที่สภาแห่งนี้แต่เนื่องจากตอนนี้ก็ยังมีการประชุมกรรมาธิการในหลายๆส่วนนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงพักเที่ยงก็ดีแต่ก็ยังประชุมต่อเนื่องผมเองก็รีบวิ่งลงมานะครับตอนนี้ก็อาจจะหอบสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่ามีประชุมอยู่หลายส่วน แล้วก็มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติอีกหลายท่านซึ่งต้องบอกว่ามีการลาประชุมอย่างเป็นทางการเนื่องจากตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ภาคใต้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในจังหวัดชุมพรนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานีตอนนี้ก็กำลังช่วยพี่น้องประชาชนอยู่ก็เข้าใจว่าทางสภาคงจะเข้าใจแล้วก็ทางด้านพรรคร่วมรัฐบาลก็คงจะเข้าใจนะครับว่าทางพรรครวมไทยสร้างชาติทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในส่วนของการที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ทำหน้าที่สสอย่างเต็มที่ในพื้นที่ด้วยครับ